สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็จะย้าย ที่ใส่ฟางที่กินฟางของแป้งร่ำนะคะ ออกมาตรงข้างนอกนะคะ ที่เดิมนะคะเอามาไว้ที่เดิมนะคะ ย้ายมาไว้ข้างนอก เพราะว่าเวลาน้องกินฟางเนี่ย น้องจะฉี่นะคะ แป้งร่ำก็จะฉี่ เปียกเยอะนะคะ ก็เลยต้องย้ายออกมาข้างนอก เพื่อที่จะให้น้อง
ทะเบียนออก
ฉี่อยู่ข้างนอกข้างในก็จะได้ไม่แฉะข้างในก็จะได้เป็นห้องนอนที่สะอาดสะอ้านนะคะ แห้ง
ยกกระบะอะไรอะไร
ไม่แฉะนะคะ ของแป้งร่ำนะคะ ถ้าแฉะก็ให้แฉะบริเวณข้างนอกเพราะว่าบริเวณข้างนอกเนี้ยเวลาแดดออกมันก็ยังแห้งทัน มันก็ยังซึมลงพื้นดิน แต่ข้างในมันไม่มีแดดส่องไปถึงเวลาฉี่แล้วมันก็จะแฉะพื้นก็จะแฉะ
เราจะทำยังไงอะ
ตะปูมันตีจิกไว้อยู่
ก็เลยต้องย้ายออกมาข้างนอกนะคะ
ก็เอาตะปูออกดิ หรือว่าไงจะได้ช่วยกันยก
เอา ตัวนั้นออกมันจะนั่นหรือเปล่าไม่ได้ ไม่ได้
อะไร
ไม่ได้
มันติดกับตะปูตีตีตะปูไอ้นั่นน่ะจิกไว้ไง ใส่สี่ห้าดอกเลยลืมไปเนี่ย
หรือไว้วันอื่น
เอา ยังไง
รื้อเลย
เออหรือวันนี้ไหม
ให้มันเสร็จเพราะวันอื่นก็ไม่มีเวลา
หรือเลยเพราะว่ามันจะมืดแล้วพี่จะได้กลับ
ทำโน่นนี่นั่น
ช่วยกันยก
เอา
แป้งร่ำออกมาลูก
ต้องปล่อยไปข้างนอกก่อนข้างล่าง พี่ลองปล่อยพี่ลองปล่อย
อ๋อเอาลวดวัดวัดไว้ทีนึง
ผมดันออกเป็น ผมดันลวดนี้ออกเป็น สบาย
มาออกมาได้ไหม ออกมาได้เดินเล่นแล้วคันนี้ แล้วตรงนี้ต้องทำหลังคายื่นไปให้เขาไหม
เอาไว้ เอาไว้ค่อยทำเป็น
อ้าวสรุปผิดขนาด
สแลน
โอ้โหอะไรผิดไม่แป้ง
ไม่เป็นไรก็เข้าไป
มันก้าวได้อยู่
เออไป ทำลายโน่นเลยงั้นน่ะ
โอ้ย
ค่อยทำเพิงสแลนให้มัน
อืม
อุ้ยมดกัด
แค่นี้ก็กินใบทุเรียนอร่อยเลย
ไม่กินทุเรียน
เฮ้เฮ้รู้ได้ไง
โอ้ยมดปีกกัดปวดมากเลย
อยากฟังกัน โอ้ย
อยากจะออกไปข้างนอกกับพ่อเหรอลูก
ใช่อยากออกไปเล่น อยากออกไปเล่น โอ้ทิมตัดลวดอีก
ลูกข่อยหิวหญ้า
ต้องไปนั่นมา อืมพอให้มันจะเดินเล่นได้อ้อมเลยแบบนี้
อ่ะต้นเนี่ยมากินแล้วเนี่ยคะเนี่ย
เอาสายยางออกมาเนี่ย
เออ
ต้นอะไรเนี่ย
ทองอุไร
เอออร่อยเลยคะเนี่ย
เออมันกินได้
ต้องย้ายออกเลยดิ
ไม่ย้ายอ่ะ เดี๋ยวหาไม้มาตี มาตีรั้วเป็นคอกไว้
ไม่ให้เขากินได้
จ้ะ ไม้มาตีเป็นเป็นคอก
ไงเห็นไหมคราวนี้ดึงหญ้าแล้ว
กินต้นข้าว เมื่อกี้ตัดต้นข้าวให้กินแล้วติดใจ แหม โอ้ยเกินไปแล้วมั่งเกินไปแล้วมั่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สำรวจคอกใหม่แล้วลูก สำรวจคอกใหม่บ้านใหม่ว่าแข็งแรงไหมทำไม
อันนั้นแคบไปแล้วแล้วก็แบบกั้นไม่ให้เขาออกอันนี้เขาเดินแบบสบายเลย
เออ สำรวจเลยทีนี้ว่าแข็งแรงไหมหนูจะออกหนีไปเที่ยวได้ไหม โอ้ อีพ่อเอ้ย ติดกล้องวงจรไว้เด้ออีพ่อ
เอ๊ะถ้าสามพี่น้องชวนกันไปเที่ยวออกเดินเที่ยวกันคงจะสนุกน่าดูเลย ทำเป็นรายการ Amazing
แป้งร่ำข้างเป็นอยู่ใช่ไหม
นะเป็นข้ามเป็น
อันนั้น
แต่ว่าใช้เสียปูมันก็ออกได้แล้วแต่ว่ามันข้ามเป็นอยู่
เออให้มันข้ามเอา ให้รักษาของพี่ลอง
เดี๋ยวดูก่อนมันติดตะปูมั่งเนี่ยเนี่ยติดตะปูออกแล้วสองตัวเออออก
เออเออเดี๋ยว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 
เออออกแล้วเนี่ยอ่ะ
นะ
ออกแล้ว
เดี๋ยว
หนักเด้อ
เจ้าของถอย
ไม่ได้มันต้องเอาดึงเอายกสูงนะเนี่ยทำไมเอาเล่มไม้ตัวนี้ออกไปยกสูงมาก
ไหนเอาตัวไหนออก
ไม้ยูคา ไม้ยูคาออกยกสูงมาก
ไม่เป็นไรแต่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องออกมาก่อน
แต่ก็เอาไอ้แต่พระรามเขียวเอาแต่พระรามเขียวขึ้น
ขอ ขอดูก่อนขอดูก่อนเอานี่ขึ้นหน่อย
พระเขียวขึ้น
อันนี้ขึ้นหน่อยได้ไหม
มัน
หรือหรือไม่ต้องขึ้นเอามาลองดูก่อน
มันติดแล้ว
ไม่อาใช่ลองดูอันนี้ก่อนว่ามันก็รอดได้ไหมแล้วค่อยๆทำแล้วคนก็ข้ามไปทีนึง
ไม่ใช่มันรอดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรก็ลองดูก่อนมันคืออันไหนที่จะออกอันนี้เหรอ
อ่ะลองยกลองยกดูก่อน
อันนี้เหรอ อ๋อโอเคพี่คิดว่าเป็นผัก
ปาตัว
มาลองดู
ทำไมตัวนี้เอาเจ้าก็นั่งให้เราผมย้ายผมยังเอาออกเลย
ลองดู ลองดูหมด หนึ่งสองเอ๊ะเอ๊ะเออ
เออเดี๋ยว
ไอ้ใช่แค่ทีละอัน ค่อยๆยกขยับไปทีละอันที่ ไปยกเลยหนึ่งสองอึ๊บเออ นี่ เอางี้บ้าง เอางี้ก่อนนะหนึ่งสองอึ๊บ เอางี้เอางี้ หนึ่งสองอึ๊บมันนี่ ไปหนึ่งสอง เออโอ้โหขอโทษพี่ลืมเอาให้มนไปอัดทางโน้น
หมดแล้วนี่
โดนตลอดเลยเจ้าคนนึง
ใจเย็นมันไม่ได้ทำง่ายๆไม่ว่าจะทำนั่น ใจเย็นๆให้เคลียร์พื้นที่ไป
หนึ่งสองอึ๊บ อ่า หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป
ว้าย
อ่ะ
ใกล้หัวแทเนี่ย
ขยับไป หนึ่งสอง เดี๋ยวเอาเอา
เออ
ไปคอยเอาหมด
ไป
เดี๋ยวเอาตรงนี้
ไปทางนู้น ไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
อ่ะโอเค
ผมอยู่คนเดียว
ค่อยๆดันไปก่อนเด้อ
ไอ้ไอ้นี่ด้านหลังใช่ไหมต้องขึ้นไปหมุนอ้อมไปทางนี้ด้วย
เดี๋ยวก่อนให้มันออกก่อน หนึ่งสอง
เดี๋ยวผมให้ได้จับแป๊บนึงผม
หนึ่งสองอึ๊บอึ๊บ
ระวังขาพี่น้องด้วย
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองอึ๊บอึ๊บ
ขนาดปิด
มา
บอกมาอยู่เผานั่งไห้แล้ว
หนึ่งสองอึ๊บ
กูได้ยกบขึ้นมา ไม่ไหว
ไหวคนเสียอยู่เนี่ย
อ่ะมนขยับมาทางพี่หนึ่งสองอึ๊บ
หมุน พี่ลองหมุนเลย
หมุนทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้มนเดี๋ยวหนึ่งสองอึ๊บไอ้มนที่สมมติถูกแล้ว
เบรก
เอาไอ้ชายขยับหน่อยมนไปตรงไอ้ชายหน่อย
ไปเลย
เอาไปไว้ตรงไหน
นี่แหละข้างหลังพี่ลองพี่ลองต้องออกไปอยู่หัวเออนี่แหละ
ตรงนี้แหละ พี่ออกมา จับตามๆอย่าจับสูง
หนึ่งสองอึ๊บ
จับสูงมันเปลืองแรง
อีก
หนึ่งสอง
ทุกคน
ถึงไหนแล้ว
อีกหน่อยหน่อยเดี๋ยวมันติดหินนี่ก้อน
มันมันติดหิน
ปล่อยพอเลยผมเคลียร์เอง
นี้ดิ
ออกเลยพอแล้วผมเคลียร์เอง
อ่ะโอเค
มันได้ไปแล้วอ้าว
อุ้ย เฮ้ยไปใหญ่เลยคะเนี่ย
นั่นละ
ไป เสร็จแล้วแป้งร่ำของเจ้าอะ
กว่าจะเสร็จเอาเครื่องคุณแล้ว
โอ้ยอยากเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บว่า
ต้องย้ายแทงน้ำออกมาด้วย
โอ้ยอย่ากวนแม่ อย่ากวนอย่ากวนโอ้ย
โอเคนะคะแป้งร่ำก็ สบายแล้วค่ะนี้ ได้เดินเล่นข้างนอกแล้ว
มันไอ้หากินต้นข้าว
เออ
เดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้ามาให้ดีกว่า
มาลอมก็กลับดีกว่ามันมืดแล้ว
เออไปเดินทางกลับ
อืมกลับเลยพี่น้อง
โอเคนะคะก็ฝาก
โอเคขอบคุณ
ไปล้าง
เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วย
มากครับขอบคุณ
ไปล้าง
นะคะ
มาก
ขาก่อน
ดูคลิปย้อนหลังให้จบคลิปนะคะกราบขอบคุณอย่างสูงนะคะสวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากที่เดี๋ยวไปเคลียร์เอง
เปิด ออกน้ำให้ก่อน
โอ้
เดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้าให้แป้งร่ำก่อนแป้งร่ำหิวหญ้า ตะเคียงอยู่นั่นไหม
เคลียร์อยู่ข้างนอกกัน อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวแม่ไปตัดหญ้ามาให้ลูกเอ้ย
อ๋อ มาส่วนเด้อ ส่วนเด้อ
เดี๋ยวไปตัดหญ้ามาให้แป้งร่ำก่อนนะคะหญ้าหวานนะคะ
เอาจอบพิดอัน นี่มันขาด นี่ มาแล้ว เล่นกับพ่อแล้ว พ่อเมื่อย หาพ่อหน่อยเร็ว มาหาพ่อมา มาเร็ว อ๋อ น้ำอยู่นู่นเลย กระบะ ทีนี้ต้องย้าย เดี๋ยวเอาตรงไหนที่กินให้มันตรงนี้ เอา เดี๋ยวดิ เอา กระบะกล้วย มาแล้ว มาเล่นกับพ่อแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วแป้งร่ำมาเร็ว แม่ไปไหน มา หาพ่อมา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  มามา มา มา มาเร็ว ไปเที่ยวนะ เอา ย้ายตำแหน่ง ที่ไว้ตรงนี้ไว้ไหนนอ เดี๋ยวพ่อคิดก่อน พ่อจะย้ายตรงนี้ให้กับแป้งร่ำเนี่ย จะเอาไว้ตรง ตรงไหนดี ถ้าเอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ ที่กินกล้วย มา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  มามามา แม่ไปไหน ฮะ แม่ไปไหน แม่ไปหาย่า เออไปแต่ย่าอยู่ พ่อไปดูแม่ตัดหญ้าแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ พ่อเก็บเครื่องหมายไปแป๊บหนึ่งก่อน
ถ้าไม่ไปกินข้าวกับมานี่นะ
ไอเดี๋ยว จะย้ายยังไงดี ไอกระบะกล้วยอ่ะต้องย้ายออกจากจุดนั้นไม่งั้นต้องมันจะกินข้างใน ต้องย้ายมันกินให้มันหันมากินข้างนอกต้องย้ายตำแหน่งไว้ โอ้ยเตะหิน
เอาเอาไปเทลูกก็หิว อันนี้เป็นข้างหน้าข้างหลังเขาว่างถึงข้างบ่
เออมีแล้วด้านนี้แล้วด้านกิน
แม่ตัดหญ้าหวานมาให้นะคะ ก็นี่แหละสมมุติว่าแป้งร่ำ สมมติว่าแป้งร่ำยืนกินหญ้าอยู่ตรงนี้แป้งร่ำก็จะฉี่จะอึใส่ตรงนี้ใส่ข้างนอก
ใช่ ซึ่งมันโดนแดดโดนแดดแล้วมันก็จะแห้งเร็วมันจะไม่แฉะ
ใช่ มันก็จะแห้งแล้วก็เวลาฝนตกมันก็สลายไปกับน้ำด้วย
ใช่
แล้วข้างในจะไม่แฉะข้างในก็จะแห้งก็จะเป็นที่หลับที่นอนให้แป้งร่ำได้อย่างกว้างขวางด้วยนะคะข้างในเป็นห้องนอนได้อย่างดีเลย
เพราะว่า พรุ่งนี้จะเอาไม้ตีตรงนี้แผ่นหนึ่ง ตีด้านโน้นไม่เขากินได้
เออ
เขาเอาเดิมกินข้างนอกให้มีช่องเขากินกินข้างใน
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวตีเลยก็ได้พรุ่งนี้ค่อยตี แต่นี่ท่อปูนจะย้ายไปตรงไหน เพราะมันเป็นกล้วย น้ำเขากินอยู่ออกเดินออกมากินได้แต่เขาจะรู้แหล่งแล้ว แต่ว่ากล้วยนี่ต้องย้ายมามีมุมเนี้ย
เราวางเอาวางไว้ใต้นั้นก็ได้
กล้วยอ่ะ
เออเอากระบะวางไว้ใต้นั้นเลย
กระบะอะไร
กระบะกล้วยอ่ะ
แต่เนี่ยเหรอ
เออ
ก็ได้มันก็ดีมันก็ได้เหมือนกันต่างก็เป็นอะไรเขาก้มกินได้อยู่แล้ว
แต่ต้องหาอะไรมาปิดรูไง
ปิดรูอะไร
มันมีรูไม่ใช่เหรอตูดอันเนี้ย
ไม่เป็นไร เพราะว่าโดนน้ำไปน้ำระบายออกไงไม่งั้นน้ำมันจะขัง
ไม่ใช่ก็เอากระมังรองอีกชั้นหนึ่งก็ได้ รองก้นมันอะ รองข้างในนะไม่รองข้างนอก เนี่ยค่ะแป้งร่ำก็จะกินหญ้าอยู่แบบนี้แล้วเวลาเขากินไปเวลาเขาฉี่ไปเขาก็จะฉี่ใส่ข้างนอกตรงนี้นะคะแล้วข้างในก็จะแห้งข้างในก็จะเป็นที่นอนได้อย่างกว้างขวางเลย แป้งร่ำก็จะนอนข้างในอย่างกว้างๆนะคะไม่แออัดนะคะ
หรือว่าจะย้ายท่อปูนจริงๆไอ้กระบะกล้วยว่าจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นี่มุมเนี้ย เนี่ย
เวลาฝนตกเด้
มันตกไม่เป็นไร
ฝนตกแดดออกอีกกินตากแดดอีก วางไว้ให้กินข้างล่างนั่นแหละดีแล้ว มันอะโอ้ยกินอย่างแซ่บเลยเนาะลูกเนาะ
มันจะคาบกระจายเลยเขาเดินติดกินเอง้
โอ ติดทรายด้วยตรงนั้นน่ะมัน
ไม่เป็นไร
พื้นทรายต้องเอาฟางมาวางเอาฟางมาโรยข้างล่างไปไม่ให้มันหญ้ามันโดนทราย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบคุณ
ฟางเขี่ยลงข้างล่างอ่ะ
เอฟ ซี ที่มีเมตตาเข้ามารับชมคลิปค่ะขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง
อย่างแซ่บเลยลูกหญ้าหวานอ่อนๆแม่ไปตัดมาอ่อนๆเลยลูกเอ้ย
มีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ
เกิดก็ไม่ทันหญ้าหวานโตก็ไม่ทันนะคะไม่ทันแป้งร่ำกินเลย เออปูรองไว้เวลาหญ้ามันหล่นลงมาก็จะได้โดนฟางมันจะได้ไม่กินโดน ดินทราย